สวัสดี FC ทุกๆ ท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ยายพรก็มาสวัสดีอยู่กลางป่าผักกูดคือเก่าพี่น้อง เบิ่ง สะออนผักกูดนำยายพรบ่ กำลังซัดพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ มาลุยกันเลยค่ะ ผักกำลังงาม มื้อวานนี่ มื้อก่อนนี่ข่อยมาเก็บไปกินกับลวกน้ำพริกพี่น้อง โอ้ย แซ่บคัก อันพองผักปลูกใหม่ๆ อยู่ระเบียงเก็บมากินพี่น้องเอ้ย ลวกแครอทแหน่ หลายอย่างหลายแนวแซ่บคัก ในช่วงหน้าร้อนนี่สนุกกินผักพี่น้องเอ้ย กำลังขึ้นพี่น้อง สะออนนำยายพรบ่พุ้นน่ะ โอ้ย เกิดเรียงกันซ้ายหลายพี่น้อง ไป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  หาเอาแต่กอใหญ่ๆ งามๆ พุ้นพี่น้อง สองกอหนึ่ง งามคักนี่เบิ่งดู สวยงามมากเลยเนี่ย โอ้ย สะออน เอ้า พุ้นน่ะ แต่งามๆ เลยตัวนี้ พุ้นน่ะพี่น้อง มาเบิ่งซอยกันดูนี่ งามคักบ่ โอ้ย พี่น้องเบิ่ง กำลังโผล่เบิ่งดู งามคัก โอ้ย เบิ่งเด้อพุ่นน่ะ เพิ่นกำลังมุลูมีลีโอ้ย พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง โอ้ย งาใหม่กับพ่องาใหม่บาดที่นี่ นี่ อ๋อนี่เห็นบ่ ว่ามันยังมูลู่อยู่นี่พี่น้องมึงดูนี่ มีแต่ยอดงามๆบาดที่นี่ มื้อนี้ยายพรมาเก็บอัน ไปให้หมู่คนจีนนำกันเพิ่นอยู่ข้างๆบ้านยายพรนั่นแหละผักกำลังงามก็เลยไปถามเพิ่นว่าเพิ่นเอาบ่ เพิ่นว่าเอาอยู่ยายพรไปเก็บมาให้ข่อยแน่ว่าซั่น ข่อยก็ฟ้าวเข้าป่าแล้วแหล้วพี่น้องเอ้ย ฟ้าวมาเก็บแต่เช้าแล้วก็ฟ้าวไปเฮ็ดงาน เบิ่งดูนี่เขาว่ามันแม่นล่ะพี่น้องเห็นมันบ่ นั่นเห็นบ่หมู่ลู่อยู่นี่ <laughs> พี่น้อง ว่าแต่หมู่ลู่อันยังก็ว่าแต่หมู่ลู่ผักกูด <laughs> เอออย่าพ่อ น้องอันงูก็แล้วกันเนาะพี่น้องว่าบ่ เบิ่ง เฮ็ดผู้ยุอยู่ หมู่เฮ็ดงานนำกันเพิ่นก็อยากกิน ก็สิเอาไปฝากหมู่เฮ็ดงานนำกันนำ เบิ่ง กำลังขึ้น พุ่นน่ะกำลังหมู่ลู่มีลีพี่น้องเอ้ยขอละสอนพุ่นน่ะ เฮาไปมุมนั้นพี่น้อง โอ้ยผักกูดยายพรงามคักบาดที่นี่พี่น้องเอ้ย คุยได้แล้วบาดนี้ <laughs> ยายพรคุยเลี้ยงผักกูดได้เลยบาดที่นี่มีแต่ยอดใหญ่ๆอวบๆ เบิ่ง 2-3 วันผ่านไปนี่โตเร็วมากเลยนี่ พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย กำลังงามกำลังเขียว เบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ กำลังขึ้น กำลังมูลูมีลี เบิ่งนะ ป๊าด สะออนพี่น้องพุ้นน่ะ เฮาสิหาเอาตั้งแต่ซุมเพิ่นใหญ่ๆ ก่อนเนาะค่ะเนาะ พุ้นน่ะ อันซุมใดกอน้อยๆ ยายพรสิย่างผ่านก่อนเด้อพี่น้อง เฮามาเก็บรอบหน้า หาเอากอเพิ่น อันหยังก็ยาวๆ จักหน่อย พุ้นน่ะ ตาสะออนคือหยังเนี่ย ผักป่าประเทศออสเตรียพี่น้อง ผักป่าธรรมชาติ บ่ได้ใส่ปุ๋ย ของฟรีมีอยู่จริง ป๊าด พี่น้อง ไอ้เบิ่งกอนั่นบาดที่นี่ พุ้นน่ะ สมาต้องตาต้องใจคักแท้นี่ ย่างแฮงก็บ่ได้พี่น้อง ย้านเหยียบผักกูด เบิ่งดู ป๊าด สะออนงามคักบาดที่นี่ ความสวยงาม พุ้น โอ้ย หอมห่วยๆ พี่น้องเอ้ย กำลังงามๆ เลย โอ้ย ไม้ก็ได้ ธาตุเหล็กก็สูง วิตามินซี ผู้ใดเป็นเบาหวาน ความดัน น้ำตาล นี่ผักตัวนี้ซอยได้ดีคักเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเพิ่นกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย ผักข่อย เอาหัวหักหัวขาดพี่น้อง พู้นน่ะ เบิ่งดู กำลังโผล่งามๆเลยจ้ะนี่ มีแต่ของอยู่ของกิน อันนี้ก็คือผักอันหยังก็ ผักหยังก็พี่น้อง ผักชีล้อม อันนี้ก็กินได้ ผักอิหยังน้อ ข้อยบ่ฮู้จักชื่อเพิ่นนี่ อันนี้ก็ตำแยฝรั่ง มีแต่สมุนไพรเด้พี่น้องเนี่ย มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยนี่ ผักป่า พุ้นน่ะพี่น้อง เพิ่นกำลังขึ้นกำลังโผล่ เบิ่งพี่น้อง แฮงพี่แฮงพ่อ ก็ปกเพิ่นไว้ซะก่อน เฮาหาเอาตั้งแต่ต้นงามๆซะก่อน เบิ่งดูนี่ พุ้นน่ะ เบิ่งดินเพิ่นอุดมสมบูรณ์พี่น้องเห็นบ่พุ้นน่ะ นี่ มันก็เป็นตาผักงามเด้พี่น้องว่าบ่พุ้นน่ะ ดินเพิ่นล้วนซุย เบิ่ง มีแต่ปุ๋ย <laughs> ปุ๋ยสมุนไพรใบตองพี่น้องนี่ เบิ่งแหน่งามคัก สิบ่ให้ผักเพิ่นงามจั่งใด เบิ่ง งามคัก เพิ่นคือสิได้กินลวกผักแซ่บคือยายพรเนาะพี่น้องว่าบ่ <laughs> ผู้อยู่ใกล้สั่งได้เด้อค่ะ ผู้อยู่ไกลยายพรบ่สามารถสิเก็บส่งออกให้ได้เนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้อยู่ใกล้ๆยายพรสิสามารถเก็บให้ได้ พามาเก็บเอาเด้อพี่น้อง แต่ว่าผู้อยู่ไกลหั้นน่ะ ยายพรบ่สามารถส่งไปให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮาก็เก็บมื้อละนิดละหน่อยไปจั่งซี้นะ อยากตอนไหนก็แวะมาพี่น้อง มีเซเว่นเป็นผัก เบิ่งเพิ่นกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย กำลังงามๆ เบิ่งสะออนผักมุมนี้พี่น้อง บ่ได้ย่างเลาะเด้พี่น้อง เอาอยู่อันดอนเดียวนี่ล่ะนี่ ดอนนี่มาเก็บสองสามมื้อแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันได้เบิด <laughs> ผักกูดดอนยายพรนี่ งามคักพี่น้อง มึงดู ยายพรก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ ก็ขอให้ FC ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและสุขภาพแข็งแรงนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าคนเฮาสุขภาพแข็งแรงก็ ถือว่าดีอะเนาะพี่น้องว่าบ่ พุ้นน่ะ นับไปก่อนหันพันยาวแล้วนี่เห็นบ่ เบิ่ง โพดพ่อผักกูดพี่น้องป๊าด กอนี่คือมางามคักแท้ พุ้นน่ะ กอจั่งซี้ล่ะลวกแซ่บพี่น้องเห็นบ่นี่ เบิ่ง โอ้ย จ่งเพิ่นไว้ ฟังเสียงนกฮ้องพี่น้อง ธรรมชาติคัก เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เอา เบิดซุมมื้อนี้ล่ะ ยายพรก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อค่ะเด้อ จั่งค่อยมาพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวเพิ่นสิสั่งผักกูดยายพรอีก ยายพรสิพาพี่น้องเฮามาเก็บนี่ ยายพรเก็บบ่ได้เก็บกินผู้เดียวเด้อค่ะเด้อ เก็บแจกพี่แจกน้องไป เอา หาเอาแต่กอใหญ่ๆก่อนเนาะพี่น้องว่าบ่ พุ้น เบิ่งเพิ่นกำลังขึ้นเลย พาลุย พาลุยกอใหญ่ๆก่อนพี่น้อง <laughs> พาหาเก็บเอาแต่กอใหญ่ๆ พุ้นน่ะ กำลังซัดขึ้น โอ้ย น้องไผ่น้องลุงไปทางใด ป่าผักกูดบ่พากันมาเบิ่งบ่ โอ้ย หอมกะหอม เบิ่ง ความสวยงามของผักกูด ยายพรก็เอาส้มผักเสี้ยนมาแจกหมู่แหน่ ผู้ละกระปุกกระปุกพุ้นพี่น้อง ไสล่ะ ว่างหั้นเหลียวเห็นกอบักใหญ่ๆ งามๆ <laughs> พุ้นน่ะพี่น้องเห็นบ่ มีแต่กอใหญ่ๆ งามๆ เว้ย หอมก็หอม เอา อำลาแท้บาดนี้พี่น้อง เก็บจุ่มนี่แหล้วงามคัก เบิ่ง โอ้ย สะออนความงามผักกูด เอา พี่น้องเบิ่งพุ้นน่ะ มีแต่กอใหญ่ๆ งามๆ ป๊าด พี่น้องเบิ่งดูนี่ สามกอเรียงกัน เบิ่งแหน่ งามคักงามแน่ พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งซอยกัน พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย ผักกูดยายพรมาโพดมาพ้อคักแท้ เบิ่งแหน่ เอา โอเคเนาะค่ะเนาะ ยายพรก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ สรุปผักกูดบาดที่นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้ไปให้หมู่คนจีนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ